เหตุเกิดเพราะการเป็นนักกีฬาสมัยก่อนแล้วไม่เคยใส่ใจในเรื่องของ warm up แล้วก็ cool down นะคะทำให้มีปัญหาปวดเข่ามาตั้งแต่อายุขึ้นเลข 4 ค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเข่าเสื่อมก่อนวัยค่ะ เพราะว่าเราไม่ถนอมเขามานะคะ การปวดเข่าเป็นความทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตจริงๆ ไปเจอห้องน้ำแบบที่นั่งยองๆ ก็นั่งลงไม่ได้ค่ะ น้ำตาจะไหลตลอดไม่อยากเดินทางไปไหน เพราะว่าไม่อยากไปเจอห้องน้ำแบบที่เราเลือกไม่ได้นะคะ จนกระทั่งมาดูแลตัวเองด้วยการดื่มคอลลาเจน PellaX ค่ะ เป็นตัวที่ตอบโจทย์ปัญหาตรงนี้ได้อย่างสุดยอดจริงๆ ใช้เวลาดื่มอย่างสม่ำเสมอในเวลาไม่นานนะคะ อาการปวดเข่าหายไปค่ะ ชีวิต happy สุดๆ กลับมานั่งยืนเดินวิ่ง ได้อย่างสบายๆ อยากไปเที่ยวไหนอยากใช้ชีวิตอย่างไหนอยากใช้ชีวิตแบบโลดโผนขนาดไหนนะคะ ชีวิตชิลจริงๆ ค่ะ หลังจากที่เราไม่มีปัญหาเรื่องของการปวดเข่า ใครมีปัญหาแบบกิ่งแล้วอยากกลับมาใช้ชีวิตได้อย่าง happy อีกครั้งหนึ่ง กดที่ตะกร้าเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรดีค่ะ